สวัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV วันนี้นะครับในยามสงครามแบบนี้มีแต่ความไม่แน่นอน สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเตรียมตัวนะครับผมพามารู้จักกับกอง global แต่เป็นลักษณะ Active เนอะถ้าท่านอยากจะเพิ่มสัดส่วนลงทุนอยากจะปรับพอร์ตเนี่ยในวันที่พายุผ่านไปแล้ว เราจะได้พร้อมเข้าลงทุนมี 6 กองหน้าตาแตกต่างกันยังไง เหมาะกับนักลงทุนแบบไหนนะครับเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดเราไปฟังกันสั้นๆครับ อัดไปแล้วประมาณนึงนะครับเพิ่งรู้ตัวว่าลืมโกนหนวดนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความครึ้มครึ้มล่มๆแบบนี้นะครับก็ใส่เสื้อสีเขียวเป็นกำลังใจให้กับพอร์ตการลงทุนของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับกอง Active เนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปเนาะในเรื่องของ sector เนี่ยแหละเรื่องของหุ้นรายตัวบ้างละนะครับเรื่องของกลยุทธ์ที่ใช้นะครับผมก็พยายามจะเลือกมาให้มีความแตกต่างกันเนาะอะไรที่เหมือนๆซ้ำๆกันก็จะละไว้นะครับท่านจะได้มีตัวเลือกได้นะครับว่ากองแบบไหนเหมาะกับลักษณะแบบใดนะครับรวมถึงว่ามี 6 กองจริงๆก็ไม่ใช่จักรวาลหรอกกอง global หลังๆออกมาเยอะนะครับถ้าตัดกลุ่มที่เป็น passive เนาะที่เราเคยคุยกันไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นกอง Active เนาะเอาไว้แบบเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นเผื่อว่ามีส่วนที่เป็น core port ละอยากจะลงทุนส่วนที่เป็น thematic ส่วนที่เป็น satellite เพิ่มแต่ว่าไม่แน่ใจจะเลือกกลุ่มไหนประเทศไหนดีเนี่ยการลง global active ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสะสมเก็บไว้ได้นะโดยเฉพาะในยามที่ตลาดมีการปรับตัวลงมาแบบนี้เนาะถ้าแบบว่าอยากจะรู้ว่าสัดส่วนเป็นยังไงกลยุทธ์แตกต่างยังไงนะครับรอฟังไปเรื่อยๆนะครับมาเรามาคุยกันนะครับก็สั้นๆนะครับอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันก่อนก็คือว่าในช่วงไตรมาส 4 ของปี 2021 ที่ผ่านมานะครับเศรษฐกิจก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเนาะเราจะลงทุน global active เนี่ยเราก็ต้องดูนะว่าสภาวะเศรษฐกิจมันเป็นยังไงนะครับปัจจุบันก็สรุปสั้นๆว่าอยู่ในช่วงที่เป็น mid cycle นะครับทาง Fidelity ก็อัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับทุกไตรมาสนะครับเป็น mid cycle เนาะประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กลางๆเกือบถึงปลายที่จะเป็นการขยายตัวการฟื้นตัวแบบรวดเร็วจากโควิดนะครับจะมีเฉพาะจีนเนี่ยแหละที่แบบมหาอำนาจฝั่ง emerging market เนาะที่ล่วงนำลงไปก่อนแล้วนะครับล่วงมาประมาณเกือบจะปีครึ่งนะผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยไม่ค่อยดีเลยทีเดียวนะครับรวมถึง valuation เนี่ยก็ปรับตัวลงมาถูกนะครับต้องดูกันว่าจะสามารถฟื้นกลับไปสู่ cycle ใหม่ได้หรือเปล่านะครับในขณะที่ก็ต้องดูว่ากลุ่มที่เป็น develop market เนาะจะสามารถค่อยๆ ยื้อประทังชีวิตตัวเองให้สามารถหา new S curve แล้วก็สามารถขยายตัวอีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่านะครับด้วยวิทยาการต่างๆ ด้วยมาตรการการเงินต่างๆเนี่ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เนาะสำหรับคนที่มองว่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะมี valuation ที่แพงจนเกินไปนะครับตลาดนะครับธรรมชาติท่านก็กำหนดอีเวนต์มาให้นะครับเป็นเรื่องของสงครามในกลุ่มที่เป็นรัสเซียกับยูเครนนะครับเพื่อดึง valuation ลงมานะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าน่าลงทุนไหมสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าใครที่ยังรีรีรอรอนะครับลังเลอยู่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยการเข้าลงทุนตอนนี้ในระดับ valuation ที่ถูกกว่าเดิมอย่างน้อยก็ประมาณ 10-15% นะครับก็น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้ายังเลือกไม่ได้นะถ้ายังเลือกไม่ได้ก็ซัดเป็น global ไปก่อนได้ครับเสี่ยงต่ำไป passive นะครับถ้าเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยก็จัดมาเป็น active หรือเป็นกลุ่ม growth ก็ได้ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับไปดูกันเลย 6 กองมีอะไรบ้างนะครับ มีกองเยอะแยะมากมายนะครับ บัวหลวงกสิกรอะไรเนี่ยไม่ได้เอาเข้ามานะครับ แต่ว่าเลือกกองที่จะมีความแตกต่างกันอย่างค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของนโยบายมาให้ฟังกันนะครับ KKP นะครับ Global New Perspective เนาะ MFC นะครับ 1UGG เจ้าเก่าของเรานะครับ Principal G Global Opportunity เนาะแล้วก็ตัว PGF ของ SCB นะครับ Platinum Global นะครับโอ้โหมาแรงแซงทางโค้งมากทำไมผลตอบแทนเขาถึงยังดีอยู่ได้นะครับในขณะที่กองอื่นนี่พุ่งลงใต้กันหมดนะครับลองมาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับรวมถึงกองสุดท้ายนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ GQG ของทหารไทยนั่นเองนะครับท่านจะยังคงถือกองเดิมหรือพิจารณากองใหม่ แต่ก่อนจะไปเปรียบเทียบกันนะครับเรามาบินดู Fund Fact Sheet แบบอัปเดตคร่าวๆนะครับว่าแต่ละกองหน้าตาเป็นยังไงแล้วนะครับเริ่มด้วยกองแรกเลยครับ Wellington นะครับ TMB GQG นะครับจะมีกองทุนรวมที่เป็นตัวย่อในไทยอยู่ขวามือบนนะครับก็รอติดตามกันไปก็ได้จะมีอย่างละประมาณ 2 สไลด์เท่านั้นเองครับไม่มากมายอะไรนะครับก็มาดู fact sheet กันนะครับก็เป็นหน้าตาที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Wellington Global Quality Growth นะครับก็จะเป็นลักษณะที่หุ้นใหญ่หน่อยนะครับมีการกระจายตัวดีหน่อยนะครับเกาะ benchmark นะครับทำให้ปีที่แล้วเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้ทรุดมากเหมือนกลุ่มที่เป็น growth จัดๆนะครับเช่น UGG อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ลง TMB เนี่ยก็ยังจะพอมีหุ้นกลุ่มอื่นๆเกาะได้อยู่แล้วก็ผลตอบแทนก็ไม่ได้ทรุดลงหนักมากนะครับจะเห็นว่า turnover ของกองเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ 95% นะก็คือว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเทรดเข้าออกเนี่ยประมาณ 95% ของพอร์ตนะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่นะครับเทียบกับกองอื่นประมาณ 20-50%อย่างนี้เป็นต้นนะครับแสดงว่าผลตอบแทนปีที่แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับใครถือไว้ก็อุ่นใจสบายใจดีนะครับสัดส่วนของการลงทุนในกลุ่ม sector ต่างๆนะครับก็ถือว่าเกาะๆนะครับอันนี้ไม่มีความแตกต่างมากจะมีกลุ่มที่เป็น Financial เนาะถือเยอะขึ้นมานะครับอันนี้เป็น snapshot เนาะณสิ้นปีกับณมกรานะครับล่าสุดตรงนี้เลยนะครับสัดส่วนประเทศก็เกาะๆนะครับกับ ACWI All Country Weight Index นะครับหุ้นก็แหมพิมพ์นิยมปกตินะครับอันนี้ไม่มีอะไรแตกต่างที่ยังรักษาผลตอบแทนไว้ได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการ rotate ออกจากกลุ่มที่เป็น high growth เนาะไปเข้ากลุ่มที่เป็น value หรือเป็น defensive ได้ดีนะครับได้ถูกจังหวะนะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ Baillie Gifford Worldwide Long Term Global Growth นะครับหรือ 1UGG นั่นเอง ผลตอบแทนนี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าท่านที่กำลังมองอยู่ว่าเฮ้ยการลงทุนไหนที่มันปรับตัวลงมารุนแรงในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พื้นฐานยังดีอยู่นะฮะพื้นฐานการคัดเลือกหุ้น พื้นฐานของทีมงานในการจัดการเนี่ยยังดีอยู่นะครับ UGG ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะว่าเฮ้ยของดีราคาถูกอาจจะเป็นแบบนี้ แต่ท่านต้องเชื่อใน Fundamental นะเชื่อในการถือ long term นะครับที่บอกว่าต้องเชื่อใน Fundamental มาก ๆ เลยเนี่ย เพราะว่าจะเห็นว่า Active Share นะ 91%นะครับ Active Share แปลว่าไม่ได้ถือหุ้นตามดัชนีเกณฑ์วัดผลมาตรฐานหรือ benchmark นะครับ คือถือหุ้นแตกต่างไป deviate ออกไปจาก benchmark นะครับถึง 91%แล้วมีการ trading ที่ประมาณแค่ 32%นะครับ เทียบกับ GQG ที่ 90 กว่าเนาะ ตอนนี้เราเหลือแค่ 1 ปีเนี่ยเทรดแค่ 1 ใน 3 ของจำนวนเงินลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นการถือยาวมากๆนะครับ จะเห็นว่าน่าตกใจทีเดียวนะครับ ผลตอบแทนในช่วง 1 เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หุ้น growth ลงมาค่อนข้างเยอะจากการทำ sector rotation ของตลาดเนาะสลับจากหุ้น growth ไป value มากขึ้นนะครับ สัดส่วนการลงทุนนะครับก็เน้นเป็น US แต่ว่าไม่มากเท่ากองแรกเนาะประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ หุ้นก็ยังเป็นพิมพ์นิยมเหมือนเดิมนะครับกองก็มีลักษณะค่อนข้างพอใหญ่พอสมควรนะครับ การถือหุ้นก็อาจจะแบบตัวเล็กตัวจี๊ดมากไม่ได้ อีกอย่างเป็น long term global growth นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แบบว่าลงไปแบบราย sector มากนะครับ consumer discretionary นะครับก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ IT เป็นอันดับ2นะถ้าเป็นปกติกองทั่วๆไปจะเห็น IT มาอันดับ 1 เกือบจะทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็น UGG ภาพรวมผมคิดว่าไม่ต่างอะไรมากจากที่เคยคุยกันไปนะครับกองต่อไปเป็นของ Threadneedle นะครับ ก็คือ Columbia Investment นะครับ ก็คือว่าเป็นกองของ MFC นะครับ มีความแตกต่างก็คือว่าเน้นที่น้ำหนักของตัว sector นะครับ ให้มีความ Active นะครับ ชื่อหุ้นอาจจะพิมพ์นิยมนิดนึงนะครับ แต่พยายามจะสร้างผลตอบแทน Alpha ที่เป็นลักษณะ Active Global นะครับ จากการให้น้ำหนักในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มที่ดีกว่านะครับ กองก็ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะส่งเมลไปหาเขานี่ต้องดูดีๆนะ เมลยาวนิดนึงนะครับ สามารถส่งไปคุยได้นะครับ ผลตอบแทนก็ประมาณเดียวกันนะครับ มีการปรับตัวลงมาในช่วงปลายๆเหมือนกันนะครับ ในช่วง 1 เดือนถึง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีหุ้นกลุ่ม growth ที่เป็นเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่ามีความอยากจะ active ในส่วนของ sector นะครับ แต่หน้าหุ้นเนี่ยก็ค่อนข้างพิมพ์นิยมเช่นเดียวกันนะครับ Amazon Microsoft Alphabet วนๆอยู่แถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่พยายามสร้างความแตกต่างนะครับ แต่ว่าแตกต่างยังไงเดี๋ยวไปดูตารางเปรียบเทียบสุดท้ายนะครับ เหมาะกับใครนะครับกองที่ต่อไปนะครับ กองที่ 4 นะครับ ก็คือเกียรตินาคิน GNP เนาะ Global New Perspective ของ Capital Group นะครับ กองนี้ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวเลยก็คือว่ามีความ กระจายตัวของการลงทุนในหุ้นเนี่ย 280 กว่าตัวนะ เกือบ 300 ตัวนะครับ แตกต่างจากกองอื่นที่ประมาณไม่เกิน 100 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้กองที่แบบกระจายตัวดีๆนะครับ กระจายตัวแบบเกาะ benchmark เลยนะฮะ สามารถที่จะยึดกับการเติบโตของโลกได้ค่อนข้างดีเนี่ย กอง GNP ก็น่าจะเหมาะนะครับ จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยก็คือเกาะๆกันเลยนะมีมากน้อยก็อาจจะไม่ได้เหวี่ยงมากนะครับ สัดส่วนประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับเกาะไว้เกาะไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถือ 286 ตัวนะครับ หน้าหุ้นก่อน Tesla Microsoft TSMC นะครับ แล้วก็ Meta ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ลงไป 26%เมื่อวันก่อนนะครับ ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่กระจายตัวดี แล้วก็เน้นเกาะที่เป็น global growth นะครับ ไม่ได้แบบว่าหุ่มแบบว่า passive มากนะครับ กองที่ 5 นะครับ DWS นะครับ Cash Return on Capital Invested นะครับ คอคลิคอคลินะฮะคลอคินะฮะ ก็คือว่า Sector Plus นะครับ อันนี้เป็นกองที่ค่อนข้างแตกต่างนะครับ แล้วก็น่าจะอยู่ในเรดาร์ของใครหลาย ๆ คนที่search หา global growth global active ในช่วงที่ผ่านมานะครับเป็น SCB Platinum Global Fund นะครับ ก็คือไปลงในตัวนี้แหละ DWS แต่ว่าหลักการเลือกหุ้นของเขาจะต่างไปก็คือว่าจะเลือก3 sector ที่มี PE ในแบบของเขาเนาะ economical PE เนี่ยที่ถูกที่สุดนะครับ3 sector แล้วก็เลือกกระจายตัวแบบ equal weight นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเกิดการ sector rotation เนอะจาก growth ไป value เนี่ยกลุ่มที่เป็น PE ถูกๆนะมี cash flow เยอะๆนะครับ มีเงินสดเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่แบบฉายแววมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าSCB PGF เนี่ยขึ้นสวนตลาดเลยนะครับเพราะเน้นที่คอคิคอคิอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะได้หุ้นที่เป็น value หุ้นที่เป็น cash cow มาค่อนข้างเยอะนะครับผลตอบแทนก็เลยดีในช่วงที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่า 1 เดือนชนะนะครับ1ปีก็ยังชนะอยู่นะครับผลหน้าตาหุ้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับ3 sector ที่ถูกที่สุดนะครับก็คือ utility energy นะครับแล้วก็ healthcare อย่างที่เคยดูในทุก paper ที่ผ่านมานะครับว่า3 sector นี้เป็น sector ที่ PE ต่ำถ้าไม่ต่ำที่สุดนะก็ถือว่าต่ำมากๆนะครับกระจายตัวนะครับ3ส่วนเท่าๆกันนะครับแล้วในนั้นก็กระจายหุ้นในสัดส่วนที่เป็น equal weight อีกนะครับก็คืออันนี้มันจะเพี้ยนไปตามราคาที่มันขึ้นลงนะแต่ว่าโดยความตั้งใจของเขาแล้วเนี่ยจะถือในสัดส่วนเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณ 30-50 ตัวนะครับถ้าถี่มากๆแบบหุ้นเล็กลงไปมากๆอาจจะเหลือแบบไม่เกิน 70 ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ยังถือว่าโฟกัสอยู่แต่ว่าเป็นโฟกัสในลักษณะที่มี process ในการได้มาซึ่งหุ้นเนี่ยแตกต่างจากกองอื่นๆพอสมควรนะครับผลตอบแทนมันก็เลยแบบค่อนข้างต่างเนาะแล้วก็ USA นะครับก็นำไปประมาณ 70% ของน้ำหนักทั้งหมดนะครับเป็นหุ้นที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับโตเกียวแก๊สนะครับ Vertex Pharma นะครับ Occidental Petroleum อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นหุ้นแบบแบบ defensive สุดๆนะครับ cyclical นะครับ Commodity มันก็มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับกองสุดท้ายนะครับ Morgan Stanley นะครับก็เป็น Investment Management ที่ลงใน Global Opportunity Fund นะครับของ Principal Global Opportunity นะครับกองนี้ก็เป็นกองที่มีลักษณะที่ต่างยังไงเรามาดูกันนะครับเป็นกองที่ผลตอบแทนแบบปีล่าสุดก็ไม่แพ้กันนะครับยังไม่ถึงขั้นลบแต่ว่าก็แพ้ benchmark ไปค่อนข้างเยอะนะครับ North America 70% นะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือว่าชื่อหุ้นเนี่ยไม่เป็นพิมพ์นิยมนะมี Mastercard มี ServiceNow นะครับ DSV ตัวนี้รู้สึกจะทำโลจิสติกนะครับในเดนมาร์กServiceNow ทำ Cloud Computing นะครับ Mastercard เราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับหลังๆลงไปก็เริ่มจะหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอยากได้ global แต่ว่าไม่อยากได้ตัวใหญ่ๆเนาะอยากได้ตัวหน้าตาแปลกๆนะครับได้แบบ opportunity จริงๆเนี่ยกองที่เป็น principal ก็น่าจะเหมาะนะครับการให้สัดส่วนก็มีความ active พอสมควรเหมือนกันนะครับคือมีความกล้ามากกว่าคนอื่นนั่นแหละนะครับแต่ผลตอบแทนช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังไม่เข้าตาสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีทีเดียวนะครับเส้นสีฟ้าอ่อนนะครับชนะตลาดอยู่พอสมควรนะครับปีที่แพ้ก็แพ้ไม่เยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็น6กองนะครับที่เราจะมาดูกันว่ามันแตกต่างยังไงนะครับโดยสรุปผลตอบแทนกันก่อนนะครับถ้าดู1ปีย้อนหลังนะกลุ่มล่างนี่คือแน่นอนครับรู้จักกันดีนะครับ UGG นะครับกับ Principal Global Opportunity นะครับอันนี้เป็น SCB ที่คุยไปนะเป็นกลุ่ม value นะครับยังคงต้านทานการทำ sector rotation นี้ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็กลุ่มตรงกลางนี่ก็คือลงตามๆกันมาก็คือ GNP นะครับแล้วก็ FGA แล้วก็ GQG นะครับเป็นหุ้นกลุ่มกลางๆไม่ได้เน้นโฟกัสมากเพราะฉะนั้นจะเห็นชัดเจนนะครับว่าความผันผวนของการกระจุกตัวในบาง sector ความผันผวนในกับ High Conviction เนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่งผลชัดเจนในยามที่เกิดการ sector rotate นะครับแบบช่วงที่ผ่านมาเป็นต้นเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่ามันแย่อย่างเดียวนะครับในยามที่มันแบบตลาดมันกลับมา growth ตลาดมันกลับมา innovation ตลาดมา disruptive technology เหล่านี้เนี่ยกลุ่มที่อยู่ล่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาถ้าเกิดเขายังไม่ได้เปลี่ยนวิธีการคัดเลือกหุ้นไปเสียก่อนนะครับถ้าดูยาวๆอย่างที่บอกนะครับว่าในช่วงที่ดีมันก็มีเหมือนกันเนาะถ้าเราไป capture ดูตรงนี้เราจะเห็นว่าวัน UGG นี่ทำได้ดีมากนะครับ และยังทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงที่ผ่านมาจะมีช่วงนี้นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่าการลงทุนใน global passive เนี่ยจริง ๆ อยู่ว่าเราเคยคุยกันไปว่ามันก็ถือยาวๆได้นะครับเป็น core port นะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากมี DCA ก็ลงไปเรื่อยๆมีจังหวะก็ลงไปเรื่อยๆเพิ่มเงินนะครับแต่กลุ่มที่เป็น global active เนี่ยก็จะมีความต้องใกล้ชิดขึ้นใหม่นิดนึงว่ามันจะเริ่มมีความแตกต่างกันแล้วว่า active แบบไหนนะครับแบบไหนเหมาะกับช่วงไหนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ให้สัดส่วนได้เยอะประมาณนึงเพราะเป็น global แต่ไม่ได้เยอะมากถึงขั้นจะเป็น global passive นะครับช่วงที่ดีมันก็มีช่วงที่แย่มันก็มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้มาดูผลตอบแทนที่ยาวกว่า 3 ปีกันบ้างนะครับว่าจริงๆแล้ว Active Global เนี่ยจะให้ผลตอบแทนระยะยาวได้ดีจริง ๆ หรือเปล่านะ5 ปีต้องไปดูที่ Master Fund นะครับกองไทยยังไม่ยาวพอแล้วก็ดูที่ Financial Times เนาะ5กองนะครับเปรียบเทียบทรงไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับก็คือว่า 1UGG นะครับขึ้นไปมีช่วงชีวิตที่ดีที่สุดนะครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมาหาสู่เพื่อนๆนะครับจริงๆแล้วที่อยากให้ดูก็คือว่าผลตอบแทนเนี่ยถึงแม้ว่าระยะสั้นเนาะมันจะดูมีความผันผวนนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยถ้าเราอยู่ให้ถูกที่เนาะแล้วก็ถือได้นานพออย่างที่ย้ำอยู่เสมอเนี่ยผลตอบแทนมันก็จะมีส่วนที่เป็น Active Fund Manager เหล่านี้จะสรรหามาให้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปว่ามากยามที่ตลาดมันลงนะครับ Active Fund เขาก็พยายามเต็มที่นะครับแม่ UGG ถึงแม้ว่าระยะสั้นนะผลตอบแทนจะแบบค่อนข้างจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับแต่ว่าเฉลี่ยต่อปี 3 ปีย้อนหลัง 5 ปีย้อนหลังก็ยังได้ผลตอบแทน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับดีทีเดียว ของดีราคาถูกเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะนั้นก็ได้นะครับมาดูในแง่ของความเสี่ยงกันบ้างนะครับว่ากองไหนน่าจะเหมาะสมในการเข้าลงทุนโดยที่ดูที่ความเสี่ยงเป็นหลักเนาะถ้าเข้าใกล้ตรงมุมซ้ายบนนะครับก็จะเป็นกองที่ได้เปรียบมากกว่านะครับจะเห็นว่าตัวที่เป็นโคลัมเบียนะครับ MFC นะครับโคลัมเบียตัวนี้เป็นในเชิงของแง่ของผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากความเสี่ยงต่อ1หน่วยเท่ากันแล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในจุดที่ได้เปรียบนะครับดีที่สุดโดยเปรียบเทียบนะครับในขณะเดียวกันนะครับ UGG เนาะออกไปทางขวานะคือไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าโดยเปรียบเทียบแล้วดูเสี่ยงกว่า ก็คือความผันผวนเนี่ยจะมีมากกว่านะครับรองลงมาจะเป็นตัวที่เป็นMorgan Stanley นะครับและข้างล่างที่ดูจะด้อยกว่านิดนึงจะเป็น GQG กองเดิมของเรานะครับนี่ก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยเรายังอยากจะถือแบบกองใหญ่ๆ กระจายตัวเหมือนเดิมไหมหรือว่าอยากจะไปแบบกลุ่มกองทุนที่มีลักษณะเฉพาะตัวแบบใหม่ๆบ้างนะครับตัวที่เป็นคอคีนี่ยังไม่ได้อยู่เข้ามาในชาร์ตนะครับอาจจะเป็นในแง่ของข้อมูลนะครับที่มาไม่ครบใน Financial Times โอเคมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดนะครับว่ากองไหนจะเหมาะกับใครนะครับและมีความแตกต่างยังไงนะครับก็ผมจะไล่จากกองที่แบบดูแล้วทรงจะเกาะ benchmark ที่สุด แล้วก็ไล่ไปตามด้านขวานะครับก็จะเป็นมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ GQG นะครับ Master Fund อันนี้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ Wellington นะครับโอ้กล่าวถอยก่อน Wellington นะครับ Baillie Gifford นะครับ ที่ Threadneedle นะครับ Capital Group DWS Morgan Stanley นะครับไล่ไปตามที่เราดูfact sheet กันไปก่อนนี่เนาะถ้านโยบายที่แตกต่างเนี่ยจะไล่ไปจากช่องที่ 2 นะ GQG จะเน้นที่เกาะ benchmark นะครับกระจายตัวมากกว่านะครับเน้นหุ้นขนาดใหญ่เติบโตไปกับโลกได้นะครับแบบนอนๆ นิ่งๆ ไม่ต้องตื่นเต้นมาก UGG ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ เน้นการลงทุนที่ 5-10 ปีนะครับ Fundamental High Conviction ถือหุ้นน้อยตัวนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะคุยเรื่องที่เป็นข่าวพาดหัวสักเท่าไหร่นะครับ อย่ามาคุยกับฉัน ฉันอยากจะไปเป็นนั่งเป็นบอร์ด ไปควบคุมไปดูแลกิจการ บริหาร direction ของบริษัทเหล่านั้นมากกว่าจะมาสนใจเรื่องยูเครนนะครับของ MFC นะครับเน้นหุ้นถือไม่เยอะนะครับเป็นพิมพ์นิยม แต่เน้นความ Active ในส่วนที่เป็น sector นะครับให้มีความแตกต่างนะครับเน้น beta ของแต่ละ sector ให้มันแบบว่าสามารถสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้นะครับแต่หุ้นนี่ก็หน้าตาคุ้นเคยนะครับ KKP นะครับความแตกต่างก็คือกระจายตัวมากนะครับเกือบ 300 ตัวนะครับแล้วก็ยังเป็นหุ้นโลกเป็นหุ้นกลุ่มที่เติบโตได้อยู่ เป็นหุ้นกลุ่มที่มีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจนะครับใครอยากแบบกระจายตัวเยอะหน่อยไปอันนี้นะครับ PG นะครับก็เป็น Platinum Global นะครับก็เป็นเน้นกลุ่มที่เป็น value เนาะกลุ่มที่เป็น PE ต่ำๆนะครับ3กลุ่มแล้วก็เป็น equal weight นะครับอย่างที่เคยคุยกันไปว่า equal weight เนี่ยมันจะให้ผลดีในแง่ของหุ้นขนาดเล็กที่ถ้าโดยในดัชนีใหญ่ๆเนี่ยตัวหุ้นขนาดเล็ก ถ้าตามแบบว่า market cap weight เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีน้ำหนักมาก ต่อให้ขึ้นกี่เด้งก็ตามนะผลตอบแทนก็ไม่ได้ดีโดดขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น equal weight เนี่ยแสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าหุ้นขนาดเล็กๆ ที่แบบว่าใส่น้ำหนักเข้าไปหุ้นตัวใหญ่เนี่ยมันจะสามารถช่วยให้พอร์ตดูดีขึ้นได้นะครับในยามที่หุ้นกลุ่มนี้มานะแล้วก็สุดท้ายนะครับ global opportunity ของ principal นะครับเน้นหุ้นใหญ่มั่นคงในขณะเดียวกันก็หุ้นเพิ่งเกิดก็เล่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาเนี่ยจะมีความแตกต่างไปจาก 5 กองแรกพอสมควรนะครับไม่ค่อยมี Amazon ไม่ค่อยมีแบบ Alphabet อย่างนี้เป็นต้นนะครับความแตกต่างเป็นแบบนี้นะครับโดยภาพรวมมุมมองส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากถึงขนาดว่าจะต้องเลือกกองนี้ไม่เลือกกองนี้นะครับคือมันยังมีความเป็น global active อยู่ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับน้ำจิ้มเติมเข้าไปให้เหมาะกับที่เราเลือกมากกว่านะครับต่อไปนะครับสัดส่วนประเทศเนาะแน่นอนว่าถ้าเป็นกอง global active เนี่ยก็ต้องมีสัดส่วนที่เป็น US ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเขามี market cap ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ40 60 70 ก็ว่ากันไปตามสัดส่วนแต่ละคนมองนะครับโดยปกติเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆ60 บวกลบนะครับถ้าต่ำกว่านี้ถือว่า underweight มีความ active พอสมควร ถ้าสูงกว่านี้ก็ถือว่า active พอสมควรนะครับกลุ่มต่อไปที่จะเล่นกันก็จะเป็น EU มั่งจะเป็น emerging market บ้างจะเป็นจีนบ้างนะครับจะเป็นJapan เนาะตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองที่แตกต่างกันนะครับถ้าอยากจะเฮ้ยมีกอง global active เนาะและอยากลงจีนกับ emerging market หน่อยเยอะหน่อยเนี่ยก็จะเห็นได้แบบก็จะมี UGG เนาะแล้วก็จะมีตัวที่เป็น global opportunity ตัวนี้ของ principal นะครับก็จะมีความแตกต่างนะครับที่เหลือก็จะเป็น EU เพราะเน้นเป็น develop market นะครับไล่ไปตาม benchmark นะครับถ้าอยากจะดูว่า benchmark คืออะไรดู GQG ก็ได้นะครับ sector ก็เหมือนกันนะครับ IT นะครับถ้าเป็น growth หน่อยจะเป็น IT จะเป็น consumer discretionary นะสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับเหล่านี้เป็นต้นถ้าใครมี2 sector นี้เยอะๆ ก็แสดงว่าเป็นกลุ่มที่เน้นการเติบโตมากกว่านะครับแต่แตกต่างไปอย่างชัดเจนคือกองหนึ่งแน่นอนครับคือ Global Platinum ของเรานั่นเองนะครับ Global Platinum ของเราจะเน้นที่ sector PE ต่ำๆเนอะ Utility Energy Healthcare อย่างนี้ Defensive นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยลงกับ growth เท่าไหร่ แถมมีราคาสินค้าโภคภัณฑ์มาสนับสนุนด้วยนะครับ ผลตอบแทนก็เลยแตกต่างคนละขั้วกับกลุ่ม growth พอสมควรนะครับ จะเห็นว่ากลุ่มที่เหลือก็จะเน้นเป็น IT นะครับเกาะๆบวกลบประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็ Active ถ้าต่ำกว่านี้ก็ถือว่า Underweight พอสมควรนะครับจำนวนหุ้นที่ถือนะครับ ถ้าจะเด่นๆเลยก็คือ UGG เนาะถือ 38 ตัวจากหุ้นทั่วโลกเนาะหลายหมื่นตัวนะครับ ถือแค่ 38 ตัวนะแสดงว่าเขาต้องมั่นใจมากๆนะครับ ทีมใหญ่มากๆ แต่ถือหุ้นแค่ 38 ตัวนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรฮะ GNP ครับ เกือบ 300 ตัวนะครับ อยากจะกระจาย อยากจะเหวี่ยงแห ไม่อยากตื่นเต้นมากนะครับ เพราะความตื่นเต้นแสดงให้เห็นแล้วว่าช่วงที่ผ่านมาผันผวนมาก พอลงนี่ก็ลงแบบถ้าถือเป็น 10%ลงได้ 10-20%แบบโมเดอร์นาอย่างเงี้ยก็ถือว่าเจ็บพอสมควรนะครับ กลางๆก็มีเนาะไซส์กลางๆก็ GQG นะ MFC ก็พอใช้ได้นะครับPrincipal นี่ก็คือถือแบบกระจายตัวเนาะประมาณ 50 ตัวนะครับ เนื่องจากตัวที่เป็น Global Platinum เนาะถือเป็นแบบ equal weight นะครับ เพราะฉะนั้นสัดส่วนเนี่ยก็จะประมาณ 40-50 ตัวประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเผยรายชื่อทั้งหมดนะครับ ก็เป็น holding ลองเลือกกันได้ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอเลือกได้แล้วนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ หน้าตาหุ้นเราสบายใจแบบไหนเนาะถ้าแบบคล้ายๆกันก็เป็น Microsoft Amazon นะครับ Nvidia มีแต่ก็ไม่ได้แปลกมากนะครับ Alphabet TSMC ก็ไม่ได้แปลกมาก จะมีแปลกก็ตัว Platinum Global เนี่ยแหละครับ แล้วก็ตัวของ Principal ตัวนี้ก็แตกต่างเหมือนกันนะครับ Service กับตัว DSV ตัวนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ในโซนที่ค่อนข้างกลางไปถึงแพงนะครับ ก็คือมี front end ทั้งนั้นแหละพวกนี้นะครับ เป็น Global Active นะครับ แล้วก็เนื่องจากก็ต้องจ่าย Fund Manager เขาหน่อยเนาะ ส่วน Management Fee ก็ไม่ต่ำนะ1ถึง1.5 นะครับ กองต่างประเทศก็ประมาณ 0.7 ถึง 0.9 นะครับ ถ้าเป็นกอง Active ก็อยู่แถวๆประมาณนี้นะ บวกๆกันซื้อครั้งแรกนะ ปีแรกอยู่เกือบ 3 เกือบ 4%นะครับสำหรับกองแบบนี้ เพราะฉะนั้นถือยาวๆจะได้ประหยัด front end กันนะครับ โดยคอนเซปต์แล้วก็เป็นแบบนั้น เหมาะสำหรับใครนะครับ ไล่กันไปทีละกองเลยนะฮะ ถ้าเป็นทหารไทยเนาะนักลงทุนที่ชอบเกาะ benchmark นะครับ ยังอยากมีความ active อยู่บ้าง กระจายตัวแต่พอดีนะครับ ถือเป็น core port ส่วนใหญ่หน่อย ผมให้สัดส่วนได้เยอะสุดเลยนะครับ เพราะว่ามีความเกือบจะนิ่งที่สุดแล้วนะครับ ในยามที่ตลาด growth มันผันผวนมากๆเนี่ยเขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาสามารถสลับ sector เข้าไปในกลุ่มที่เป็น rotation ได้ค่อนข้างดีเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เป็น value ได้นะครับ ก็ทำให้นักลงทุนรอดตัวมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับพิสูจมาแล้วว่าเขาสามารถทนภาวะแบบนี้ได้นะครับ กลุ่มต่อไปเป็น 1 UGG นะเหมาะกับใคร เหมาะกับนักลงทุนที่อยากจะถือแบบเป็น VI นะอยากให้ฝรั่งเนี่ยช่วยเลือก VI ให้หน่อยนะครับ หุ้นแบบจี๊ดๆนะฮะไม่หวั่นไหวต่อภาวะช่วงสั้นนะซื้อแล้วก็ปิดจอนะครับ เชื่อว่านะครับของถูกและดีมีในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปรับตัวลงมาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะลองจิ้ม อยากจะลองเพิ่มสัดส่วนนะครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะสมนะครับ MFC นะครับเหมาะกับนักลงทุนที่หาโอกาสในเชิงที่เป็นการให้น้ำหนักอุตสาหกรรมที่แตกต่างนะครับ แต่ว่าขอหุ้นที่แบบชื่อเสียงรู้จักหน่อยนะครับ คือแบบ take ความเสี่ยงได้ในระดับ sector แต่หุ้นรายตัวเนี่ยขอแบบใหญ่นิดนึงนะครับ ก็ลองไป MFC นะครับ GNP นะครับกระจายหุ้นทั่วโลกนะครับ อยากได้แบบหลาย ๆ ตัวสัดส่วนไม่ต้องเยอะมากนะครับ ไม่อยาก bet แบบรุนแรงเหมือน UGG ก็เอาแบบนี้ได้นะครับกองของ SCB นะครับอยากให้กองทุนเลือกหุ้นที่ PE ต่ำๆให้ตลอดเวลานะครับแต่ก็บอกว่ามีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเนาะถ้าข้อดีก็คือว่าในยามที่ growth มันแบบทำร้ายนักลงทุนแบบนี้นะครับหุ้น value ก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับมีความงามขึ้นมาทันทีนะครับแต่ในยามที่ตลาดมันเป็นแบบว่า bull เต็มที่เนาะตลาด growth ตลาดเติบโตเนี่ยหุ้นที่เป็น value เนี่ยส่วนใหญ่จะผลตอบแทนจะสู้กลุ่มที่เป็น growth ไม่ได้นะครับแบบค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับคือมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับแต่ในยามที่ตลาด bull มากๆเนี่ยเข้า tech เข้าอะไรเงี้ย หุ้นกลุ่ม value ก็จะแบบดูด้อยๆลงไปนะครับว่า PE ถูกไม่ได้แปลว่าวันหนึ่งวันใดมันจะขึ้นมาแพงได้นะครับมันก็จะเนิบๆของมันนะครับและเป็นที่พักเงินให้กับนักลงทุนแบบที่อยากจะสลับกลุ่มบ่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับตัวสุดท้ายนะครับ global opportunity นะครับถ้าใครอยากได้หุ้นแบบโลกเนาะ active แต่ว่าชื่อหุ้นเนี่ยแปลกแตกต่างไปสักหน่อยนะครับก็ตัวสุดท้าย global opportunity ของ Morgan Stanley ก็น่าจะเหมาะสมนะครับทั้ง 6 กองทุนนะครับผมให้น้ำหนักไล่สัดส่วนลงไปตามมากไปสู่น้อยนะครับเนื่องจากความแตกต่างไปจาก benchmark นะครับความที่แบบเป็น active มากๆ ทั้งใน sector ทั้งในรายตัวอย่างเงี้ยก็น่าจะให้สัดส่วนได้น้อยลงเพราะว่าถือว่าเป็นกองทุนโฟกัสที่ความเสี่ยงอาจจะมากกว่านะครับถ้าเทียบกับฝั่งซ้ายมือที่เป็น GQG นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรถูกอะไรผิดเนาะถ้าคุณแบบว่าอยากจะหาเติมพอร์ตในส่วนที่เป็น core อยากได้ Active Global เข้าไปเพิ่ม ไม่อยากจะเลือกว่าประเทศไหนดี หรือกลุ่ม sector ไหนดีเนี่ยการเลือก Global Active ก็น่าจะเหมาะสมนะครับแต่ว่าก็ลองเลือกดูว่าความแตกต่างในแต่ละช่วงในแต่ละตลาดเนี่ยน่าจะเหมาะกับเรา แล้วก็เรารับความเสี่ยงได้กี่มากน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นภาพสรุปนะครับจากที่มีหลังไมค์มา request เรื่องของว่า Global Passive ไปแล้ว ขอฟัง Global Active บ้างนะครับผมก็ไม่ได้เลือกมาทั้งหมด เลือกเฉพาะกองที่มีความแตกต่างกันอย่างพอเห็นได้ชัดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวตัดสินใจให้ท่านสามารถเลือกลงทุนได้ในวันที่สงครามความขัดแย้งมันค่อยๆ หายไปค่อยๆ ทุเลาลงนะครับ หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ในยามที่ตลาดไม่ค่อยเป็นใจแบบนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นเพื่อนกันคอมเมนต์คุยกันนะครับอยากให้ดูกองนี้บ้างอยากให้เทียบกองประเภทแบบนู้นบ้างนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้ผมจะเก็บโจทย์แล้วก็กลับมาทำการบ้านให้กับท่านในคราวต่อไปนะครับสำหรับนักลงทุนที่กำลังขาดทุนกำลังติดดอยอยู่นะครับถ้าท่านจัดพอร์ตมาดีแล้ว ถ้าท่านให้น้ำหนักมาอย่างดีแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจใน fundamental มั่นใจในความเสี่ยงที่เรารับได้อยู่แล้วเนี่ยการถือลงทุนให้ผ่านวิกฤตน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอสรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ